SUMEB Talk
และอยู่กับพวกเราเหมือนเดิมนะคะซีค่ะ
นิต้าค่ะ
และวันนี้คุณนิต้าวันนี้คุณต้องเปิดแล้วล่ะค่ะ
อุ้ยฉันตื่นเต้นนะเนี่ยเปิดแบบนี้เพราะว่า
ถูกต้อง
อุ้ยเพราะว่ากลุ่มเนี้ยมันแบบมีการขยับ ใช่
วันนี้เราแบบเราแบบอย่างนี้เลยอย่างนี้ละ
อุ้ยมันมันแบบ
อาจจะ
ไอ้มันดูสวิงสวิงนะ
ให้ ให้ให้ให้
เออเออเออ
ให้มันเฮ้ยเมื่อกี้พูดเผื่อพูดชื่อมาแล้วป่ะสวิง
เออ
สวิงอะไรสวิงอะไรสวิงอะไรสวิง
พูดดีๆค่ะเพราะว่า swing dance
อ๋อ swing dance
อื ม ไม่อยากจะเชื่อ
เฮ้ย คือวันนี้เรามีตัวแทนจากกลุ่ม Lalaland Swing Dance Dance Swing
dance swing
นะคะมันซื้อปากเลยได้ยินชื่อนี้แล้วแบบมันแบบเฮ้ยอยากเมาส์อยากมอย
เออใช่ฉันได้ข่าวว่าพวกชีเนี่ยก็คือเมาฉ่ำเหมือนเราเลย
ถูก เพราะฉะนั้นไปเจอกับเขาเลยค่ะ
Lalaland Dance Swing ค่ะ
สวัสดีครั
เย้สวัสดีค่ะ
บ
yes yes yes
สวัสดีครับ ผมชื่อกันนะครับ มาจากโครงการ Lalaland Dance Swing ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อโบนัสค่ะ มาจากโครงการ Lalaland Dance Swing ค่ะ
ว้าว
อืม ทำไมถึงคิดโครงการนี้คะเนี่ย
อันนี้ต้องให้แบบหัวหน้าโครงการตอบเลยดีกว่า
อุ้ยหัวหน้าโครงการมาเลยเหรอ
ไว้เป็น manager
Yes ก็คือที่เราทำอันนี้ก็คือตอนแรกเราไม่ได้ทำ swing dance เราทำเป็นแบบว่าดนตรีในสวน free feel joy ๆแต่ว่า
อืม
คือด้วยความมีปัจจัยเรื่องอาจารย์ไม่ให้ผ่าน
อ้าย
<laughs> ปัจจัยเรื่องอาจารย์ไม่ให้ผ่าน
อาจารย์ไม่ผ่านนะคะ ปัจจัยใหญ่เลยอันนี้ ก็คือเราก็ปัดตกไปแล้วคือเพื่อนอะเหมือนแบบพูดว่า
อืม
เฮ้ยมันมี swing dance อยู่ในโลกนี้นะแล้วก็ไม่รู้จักคือคืออะไรอะไร swing dance อะไรแต่ว่าพอได้รู้จักปุ๊บเฮ้ยน่าสนใจก็เลย
อ๋อ
ถูก
แบบว่าเลือก swing dance นี่แหละ น่าจะเป็นแบบว่าให้คนได้รู้จักว่ามันคืออะไรเราจะได้ลองเต้นกัน
อืม
อืม อ้าวงี้ก็แปลว่าพวกคุณก็เต้นเป็นใช่ไหมคะเนี่ย
เพราะฉะนั้น
เขินอายมาก
ก็พอพอเป็นครับ แต่
พอเป็น
ถ้าเราไม่เต้น
จะดีกว่า
ก็จะดีกว่า
อ่า
อ๋อ
แล้ว
จบละ
ใครมาเป็นเทรนเนอร์ให้
อ่าครับ ก็พวกเราครับได้ติดต่อทางนักศึกษาปีหนึ่งของ ไอ ดี เอ็ม อะครับผมให้มาเป็นแบบ
อืม
เป็น train แบบเป็นคนที่คิดท่าเต้นออกแบบท่าเต้นอะไรแบบ
อ่
อืม
นี้
า
แล้วก็ให้เขาแบบได้คิดท่าเต้นเพื่อที่จะไปสอนคนที่เข้าร่วมมาในงานของ Lalaland Dance Swing ครับผม
อื
อืม
ม
บรรยากาศภายในงานตอนที่จัดเป็นยังไงบ้างคะ
ฟินนะครับ
ฟินมากฟินมาก
คนเยอะไหมได้ข่าวว่าคนเยอะมาก
โห
ระเบิด
ตูม
ระเบิด
ระเบิดตุ้ม
อันนี้จัดที่ศิลปากรวังท่าพระใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ลานอาจารย์ศิลป์ค่ะ
โอ้
ก็ ดีอ่ะ มันแบบคนมันเยอะแล้วแบบรู้สึกปลาบปลื้มหัวใส
อ่า
ถูกต้อง
อืม
เลย
คุณคุณบอกว่าคนมาเยอะ
ปึ้ง
อ่า
มากเต็มลานอาจารย์ศิลป์เลยแปลว่าเราต้อง
ถูก
พี อาร์ แบบเลิศแน่นอนเรา พี อาร์ กันยังไงคะเนี่ย
ก็คือเรา พี อาร์ เป็นแบบคอนเทนต์เนาะให้มันแบบน่าสนใจแล้วก็เน้นในการ พี อาร์ ในที่ที่เราจะจัดก็คือกลุ่มเป้าหมายหลักเราเลย ก็คือนักศึกษาเนาะเราก็ พี อาร์ แบบว่า คลิปสัมภาษณ์ว่าเออเขารู้จัก swing dance ไหมแล้วก็จะมีการสอนเต้น swing dance ด้วยให้เขาได้รู้จักว่า swing dance มันเต้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็อาจจะแบบสนใจเห็นว่าเฮ้ยน่าลองว่าแบบมันจะสนุกจริงหรือ
อืม
หน้าแบบหน้าลองเข้าร่วมงาน
เปล่า ใช่น่า
อื
อืม
ลองเข้าร่วมงาน
ม แล้วอย่างวันจริงนี่ได้ไปเต้น swing dance อะไรด้วยกันบ้าง
ไม่เหลือครับ
จริงเหรอ
ถูกต้อง
จริงครับ
แล้วทำไมให้ออกไปเต้นแล้วทำไมไม่ไปเต้นล่ะ
เออทำไมไม่เต้นโชว์อ่ะ
เนี่ยเออเต้นดิ
พูดตรงๆก็ลืมท่าไปนิดนึง
<laughs>
ว้าว
อ่าพวกคุณเนี่ยเป็นการจัดโครงการแบบ onsite ใช่ไหมแล้วแปลว่า
ฮะ
คือมันต้องมีปัจจัยภายนอกเยอะแยะแน่เลยแล้วคือสิ่งไหนเป็นอุปสรรคมากที่สุดในการจัดงานในวันนั้นคะ
อุปสรรคครับก็ก็มีครับ อุปสรรคที่ที่เราแบบที่เราเจอกันคือเรื่องของการจ่ายไฟแบบว่า เหมือนแบบเราไม่ได้เตรียมแบบไม่ได้เตรียมแผนนี้มาก่อนว่าจะมีปลั๊กไฟพอไหม แต่พอเราแบบไปถึงที่จริงอ่ะไม่พอ เราก็ต้องมีการแก้สถานการณ์แบบเบื้องหน้า โดยการติดต่อเจ้าหน้าที่ให้แบบมามาเช็คเลยอะไรเงี้ยครับ จน
อืม
เราก็ได้คุยกับ SUFM Production อะไรอย่างงี้ก็สรุปก็เออมีปลั๊กไฟก็ครบพอดี
อ่าก็เป็นการแก้สถานการณ์ที่เลิศ
อื ม ด
อ่าครับ
ี
เฉพาะหน้าสุด
เหมือนที่อาจารย์ยุ้ยสอนมาเลยครับ
ถูก
ๆอืม
ใช่ ได้ข่าวว่าโครงการนี้เนี่ยเขามีแบบ หัวข้อมาว่าอยากเพิ่มยอด engage
อืม
แล้วคิดว่าโครงการของเราเนี่ยเพิ่มยอด engage ยังไง
ก็คือโครงการของเราจะมีการ เพิ่มยอด engage โดยการลงทะเบียนด้วย แล้วก็จะมีการแจกคุกกี้ มันก็ทำให้เราเนี่ยเพิ่มยอด engage ฐานฐานของผู้ติดตามให้มากขึ้น
อื
อื
ด้วยค่ะ แล้วก็
ม
ม
วัดจาก แบบประเมินความพึงพอใจด้วย ก็จะได้รู้ว่ายอด engage คือคนเข้าร่วมของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ก็เลยรู้สึกว่างานของเราค่อนข้างจะตอบโจทย์เรื่อง engage มากๆ
อืม
อืมอุ้ยเลิศเนาะ
จัดงานครั้งนี้แล้วเนี่ยไหนลองเล่าวันจัดงานให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ขนของเข้ามาเลย
โห
โห
อืม
ตั้งแต่ขนของเข้ามานี่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ
ไม่อยู่เลย
ทุลักทุเลลำบากลำบนลำเค็ญมาก
แบกกัน
แบกกันจัดสถานที่
อืม
อืม
ซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณแบบ SUFM Production แล้วก็
ถูกต้อง
พี่ๆสถานที่เจ้าหน้าที่ทุกคนมากๆที่แบบว่าช่วยกันแบบทำให้งานมันดูแบบโอ้โหสมบูรณ์แบบมาก แล้วก็
อืม
ในส่วนของพวกเราจะเป็นการจัดตกแต่งสถานที่เนาะก็จะมี แบกของเข้ามาตัดจัดนู่นจัดนี่วางนู่นวางนี่ก็โดยรวมดีดีมาก แล้วก็จนถึงแบบช่วงจัดกิจกรรมคนก็มามุง
ก็อย่างที่คุณโบนัสบอกเลยก็เราก็ถ้าเริ่มตั้งแต่แบกของก็ทุลักทุเล
อืม
คนที่แบกของก็อยู่นี่
ใช่
อยู่ตรงนี้ คนที่ทำพ็อปอยู่นี่คนนี้
อยู่นี่
อ่า
ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของก็อย่างที่ว่าแบบมียกของเราก็เนี่ยก็ไปแบก แต่ก่อนที่เราเนี่ยเราก็แบบมีการคุยกันแบบวางแผนกันล่วงหน้าแล้วว่าเราจะทำอย่างนี้อย่างนี้กัน โดยรวมออกแบบออกมาได้ดีเลย ก็สนุกดีครับ ตื่นเต้นด้วยแบบเราจะทันเวลาไหมตามที่เราแบบกำหนดกันไว้อะไรสรุปก็ทันเวลา
ก็คือส่วนใหญ่เป็นไปตามแผน
ตามแผน
อื
อ
เลยครับ ไม่มี
ืม
ม
ผิดพลาดเพี้ยน
ส่วนตรงที่มีปัญหาคือแก้ไขได้อย่างราบรื่น
ใช่ครับ
อืมแล้วอย่างนี้เนี่ยเราแบ่งฝ่ายการทำงานกันยังไงบ้างคะ
อืม
ก็เราแบ่งแบบเป็นส่วนๆเนาะก็มีทั้งเอ่อทำพ็อปนะครับ มีจุดลงทะเบียน แล้วก็สวัสดิการ แล้วก็คนจัดคิว แล้วก็ดูแลภาพรวมในงานประมาณ
อื
อื
นี้ใช่
ม
มจะบอกว่าโครงการเนี้ยคือนี่ไปเหมือนกัน
ค่ะ อ่ะฉันก็ไปฉันไปรอรับคุกกี
อุ้ย
ถู้ก
แปลกใจ
ดีใจมาก
พี
ฮะ
ดีใจมากครับ
อาร์แบบนี้
ดีใจมาก
เลิศอ่ะ
คือแบบคือมันจึ้งมารุอึ้งแบบตานมากไม่แล้วประเด็นคือตอนนี้เขาไปทำงานกันเขานัดทีมแต่งตัวกันด้วยนะแก
อ่ะใช่ค่ะฉันเห็น
ใช่เขาใส่เชิ้ตใส่เนคไท
เออ
คือโคตรจะลันล่าแลน่ะ
ถูกอันนี้คือรู้เลยว่าแบบศึกษามาดีมีมีเร่ฟ
ใช คือเขาแบบวางแผนกันมาดีมาก
อ่ะฉันก็เห็นคนที่มาสอนเต้นเธอนี่คือเลิศมากเต้นกันเก่งสุดๆเอูอ
ถ ก หืมเป็นการ train ที่แบบคือเขาแบบสอนเต้นแค่แป๊บเดียวแต่แบบเฮ้ยมันเต้นง่ายมากแล้วมันเต้นตามได้เลยอ่ะ
โอ้ อืม
อืมแล้วคนเยอะมากด้วย
ใช่
คือเป็นโครงการที่แบบแทบคือประสบความสำเร็จเลยอ่ะ
มันเลิศ ถูก
เลิศมากอ่ะ
อุ้ยดีใจมา
พูดอย่างนี้ใจฟูไปเลยนะครับ
ก
ค่ะ
เดี๋ยวทำต่อเลยค่ะ
ครับ
ล้อเล่น
ตาลาแลนด์สอง
ล้อเล่น
มันเรามี part ที่จัดงานใช่ไหมแต่ว่ามันต้องมี part ที่เสนองานก่อนจะไปจัดอันเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
กลัวครับ
ทำไมถึงตอบคำนี้
ใจสั่น ก็พวกเราเรียกได้ว่าทุ่ม ทุ่มเททุ่มแบบทุ่มกันหมด
ถูกต้อง ทุกคนเห็นว่าแบบวันจัดงานคือแบบว่าลำบากลำบนแล้วใช่ไหม
อืม
ก่อนจัดงานลำบากลำบนกว่าในเรื่องของการเสนองาน
อ
คือค่อนข้างจะ
ื
อืม
แบบ
ม
ยุ่งยากแล้วก็เหนื่อยมากสุดๆสุดๆไปเลยจ้า
สุดๆใช้เวลาทุ่มกับงานนี้
ถูกต้อง
ทำสไลด์กันแบบสุดๆเลยปะ
เต็มที่มาก
โอ้ครับเต็มกราฟ เต็มไปหมด
โดนแก้งานบ้างไหมคะ
หมดเลยครับ
คงไม่เหลือ
อืม
อืมวงมาแบบอย่างนี้อย่างนี้เลยปะ
ทุกหน้า
ไม่มีเว้นเลย
ตอนแรก ตอนแรก
โอ้โห
ตอนแรก
ใช่
อย่าเพิ่งท้อใจค่ะเราจัดโครงการสำเร็จไปด้วยดีแล้ว
เย้ถูก
โอ้ย
เออ
ต้อง
มันผ่านมาแล้วอะคุณแม่เลิศเนาะแล้วแบบอย่างเงี้ยคืออยากรู้ว่าแบบในการทำงานเนี่ยด้วยความที่มันทำงานเป็นกลุ่มแล้วคนก็เยอะมากอยากรู้ว่าแบบมันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยในภายในกลุ่มไม่ต้องบอกปัญหาก็ได้นะคะแต่ว่าอยากรู้ว่าเราแก้ไขปัญหาอย่างนั้นยังไง
ใช่ค่ะ
อืม มันก็จะมีพวกเรื่องการที่เราแบบอาจจะแบ่งงานแล้วแต่ว่ามันจะมีเรื่องของความแบบเยอะงานที่ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ถี่มากๆจนมัน
ไม่ลงตัว
อืม
ทำให้
อืม
ทำไม่ทันเนาะ
อืม
เราก็จะแก้ปัญหาโดยการที่เพื่อนๆทุกคนก็จะแบบว่าช่วยกันเขาเรียกว่ากลุ่มเนี้ยจะเป็นความแบบช่วยกันเป็นหลักเลยคือเรา
ใช่
อืม
ก็แบ่งหน้าที่ให้เพื่อนๆทำแล้วเนาะแต่ว่าด้วยความที่งานแต่ละฝ่ายมันก็เยอะมากแล้วก็ไม่ไหวจริงๆก็อ่ะก็บอกเพื่อนได้เพื่อนจะได้ช่วยกันมันก็เป็นปัญหาหนึ่งแต่ว่าวิธีการแก้ปัญหาของเราดีมาก
อืม
อื
ก็เลยรู้สึกว่า
ก็นี่เลยค่ะสามัคคีคือ
ม
สามัค
พลัง
ถูกแต่ว่างานเนี่ยด้วยเนื้องานรู้สึกว่าเป็นงานที่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะตรงส่วนไหน
คี
อ๋อ
ของงานที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมอันนี้มันยากจังวะมันไม่เสร็จสักทีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
มีค่ะเป็นเป็นเรื่องของการหาพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสถานที่มีการทำเอกสารอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
อืม
อืม
ต้องติดต่อใช้เวลา
เป็น ใช่ใช่ใช้เวลาเยอะมากแล้วก็
อืม
แต่ละฝ่ายก็ค่อนข้างจะเยอะเนาะมีฝ่ายฝ่ายเสียงฝ่ายนักดนตรีฝ่ายนักเต้นมันเยอะมากจน
ก็คือเราติดต่อคนเยอะมากๆอืม
ใช่ใช่เราเราเราใช้แบบทรัพยากรคนเยอะมาก
ใช้ให้คุ้ม
อืม
คุ้ม
คุ้ม
ให้คุ้ม
เชื่อเลยค่ะว่า
สุดๆใช่
ค่า
คุ้มเพราะว่าดูจากรูปแบบงานที่ออกมาคือเวอร์มากคุณแม่
โอ้ย
โอ้ย
อ่ะเราอันเนี้ยที่บอกว่าทำกับหลายคนมากก็คือเราต้องมีการประชุมกับคนอื่นๆที่เราไปติดต่อเยอะไหมคะอันนี้
ก็ใช้ก็เยอะเยอะอยู่นะครับ
ก็ เยอะนะ
อืม
เยอะเลยเยอะเลย
เป็นงานออกแบบงานของเราไปให้เขาดู
ใช่
ใช่ใช่
แบบเราก็ได้แบบนัดคุยกันก่อนว่าเราจะยังไงแล้วก็มีการนัดประชุมทั้งนักดนตรีแล้วก็
อืม
คนที่เต้นแล้วก็อาจจะมีส่วนของ SUMEB Production ที่เขาก็ได้นัดเราประชุมเพื่อไปคุยรายละเอียดงานว่ารูปแบบงานเราเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้ใช้
อืม
อืม
ไฟยังไงแบบไหนอะไรอย่างนี้ครับ
อ่ะอยากรู้นิดนึงใน
อืม
part ของนักดนตรีว่าอันเนี้ยไปหาวงนี้มาจากไหนคะ
โหอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับคุณกวน
ถูกต้องเพื่อนเราเองเพื่อนในกลุ่ม
เพราะว่าเพื่อนคนนี้ connection ดนตรีเขาแน่นมากเขาก็ติดต่อเพื่อนบวกกับเหมือนคุณกวนเนี่ยเขาแบบเป็นเขาเรียกว่าผู้จัดการของวงดนตรีนึงที่สมาชิกนั้นก็มาเล่นกันอะไรอย่างนี้
อ่า อืม
อ
ครับก็แบืบ
ม
โชคดีมากอะไรเงี้ยที่เขาเออได้ติดต่อได้อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
ประสานงานง่ายเลย
อ๋อก็คือ connection แบบใช้กันสุดๆค่ะงานนี้
ใช้ให้คุ้มครับอืม
ถูกแต่แอบเห็นเห็นโปสเตอร์คือโปสเตอร์สวยมาก
เชื่อนะคะว่าคุ้ม
อุ้ย
จริงเอา reference ในการแบบ
ขอบคุณครับ
ดีใจ
โปรโมทอย่างนี้มาจากไหนคะ
ก็คือเพื่อนเพื่อนเราทำเอ่อในเรื่องของอินโฟกราฟิกทำโปสเตอร์เนาะเพื่อนเพื่อนก็ตอนนั้นเพื่อนทำไม่รู้จะเอาไอเดียอะไรมาจากไหนดีก็เลยแบบว่าไปเห็นแบบว่า
ถูกต้อง
inspire มาจากโปสเตอร์ยุค เก้าสิบ มันจะมีความแบบว่า
อืม
อืม
วินเทจอะไรอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าเพื่อนก็เอา ref มาจากตรงนั้น
อื
อืม
มงั้นขอแวะคุยเรื่องการโปรโมทนิดนึง
อ่า
ในการโปรโมทของเราเนี่ยเราแบบวางแผนการโปรโมทไว้ยังไงบ้าง
การวางแผนโปรโมทของพวกเรานะครับก็มีการลงคลิปก่อนครับ
อืม
แล้วก็มีทั้งเออแบบบอกว่างานเราจะเป็นรูปแบบไหนอะไรแบบนี้การเดินทางมางาน spoil เพลง
อ
อ
จนไปถึง
ืม
ืม
วันจริงเลยครับหลังจากวันจริงเราก็มีการแบบลงคลิปบรรยากาศงานอะไรอย่างนี้
อ
อืม
เพื่อแบบเรียกกระตุ้นยอด
ืม
engage อีกรอบหนึ่ง
อืมเห็นในวันงานมีแบบเดินถือโปรโมทถือป้ายด้วยนะ
โอ้ย
อุ๊ย
มีสวิงมีสวิงแดน
เลิศ
คนนี้คนนี้คนนี้
นะครับอืม
ครับเป็นคนละโข่งเดินได้ครับ
<laughs> แต่คนมาเยอะมาก
โอ้เรามีดนตรีสดด้วยอะแม่ก็คืออื่
ใช
ม
มันตอบโจทย์
ใช่ค่ะ
มันเข้าถึง signature ไง
ใช่แล้วคนสมัยนี้ก็คือชอบอะไรแบบ
ชอบเต้นเต้นเพลงเพลงอะไรอย่างงี้เออ
เออวินทงวินเทจอืม เราอย่างเรื่องแบบฝนฟ้าอากาศในวันนั้นนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าในวันนั้นนะครับ ก็แอบลุ้น พวกเราแบบแอบลุ้นกันอยู่เพราะว่ามันตอนนั้นมีข่าวแบบพายุฤดูร้อน
อืม
กลัวกลัวมาก
มาพอดีแล้วแบบระแวงกันไปหมด แต่โดยโดยรวมวันนั้นก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไม่มีฝนตามที่เราแบบคาดการณ์เอาไว้
อ๋อ
ใช่
ใช่ก็ถือว่ารอดไป
อืม ใช่ค่ะเพราะอาจารย์ศิลป์รักเรา
โชคดีโชคดี
ดีมากต้องขอบคุณอาจารย์ศิลป์มากค่ะ
ถูก
ได้ครับ
สายมูสุด
โอ้ยแล้วอยากรู้ว่าแบบก่อนที่เราจะแบบมาปักมาเคาะโครงการเนี้ยก่อนหน้านั้นคิดโครงการอื่นไว้บ้างไหมคะ
เยอะเยอะมาก
เยอะเยอะเลย
มีอะไรบ้างแบบขอฝอยฝอยนิดนึงแม่
ทำทุกอย่าง
มีดนตรีในสวน
ถูก
ๆอืม
มี exhibition หูทำแบบยิ่งใหญ่อลังการแต่ละอย่าง
อืม อืม
มีดนตรีบำบัดด้วยดนตรีบำบัด
อืม
อ๋
อืม
ทุกอย่างจะเป็นแบบเกี่ยวกับดนตรีเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยหมดเลย
อ
ใช่
เพราะว่าเธอเป็นนักดนตรีหรือเปล่า
อืม
เฮ้ยใจรักดนตรีหรือเปล่า
เอ้ย
นิดนึงเพราะว่าคนในกลุ่มเราครับก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบนักดนตรีอะไรอย่างนี้การ
นางอืม
อืม
เล่นดนตรีกันอยู่แล้วก็เลยแบบนึกถึงแบบดนตรีมาใช้
อ๋อ
แล้วแบบที่มาปิ๊งอันเนี้ยคือแบบพร้อมใจกันเคาะโครงการนี้เลยอ่ะมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นถึงได้แบบเฮ้ยอันเนี้ยแหละอันนี้ดีเอาอันนี้
ต้องถามต้องถามหัวหน้าของเรา
มาค่ะ
คือตอนนั้นแบบ
ชุลมุน
ยังจำเหตุการณ์นั้นได้
จำได้ดี
ตอนนั้นคือแบบอาจารย์เร่งแหละตอนนั้นคือทุกคนคิดได้แล้วกลุ่มอื่นเคาะเคาะเคาะอันนี้อันนี้อันนี้เราเฮ้ยอะไร
เครียด กดดัน
เอา
อะไรดี
ยังไงยังไง
ไงดีเอาไหนดี
เอาไหน
วุ่นวายไปหมด
กันดี
เอาไหนเอาไหนคือเพื่อนก็แบบดูเปิดโทรศัพท์หยิบ เฮ้ยเห็น swing dance เห็นแบบอุ้ยเขาเต้นกันใน
อืม
TikTok อะแล้วแบบ
มันน่าแบบน่าเข้าร่วม
เออหน้าเขาร่วมแล้ว
สวิงแดน
อ๋อ
แล้วก็เอามาให้เราดูคนใต้คนใต้ <laughs> เอามาให้เราดูเฮ้ยน่าสนใจแล้วแบบชอบกันมากตอนนั้นคือแบบเฮ้ยแล้วเราก็ชอบแจ๊สด้วยเราชอบแจ๊สเราอยากแบบ
อ๋อ
เทส
อยาก test test แจ๊
มีความ เทส
เทสอ๋อ
ส test แจ๊สก็เลยแบบว่า เอาอันนี้แหละ
อืม
เสนอไปเลยอาจารย์อาจจะอาจจะชอบก็ได้ใครจะรู้
อืมใครจะไปรู้
ใช่จะไปรู้ชอบจริงสรุป
ก็ดันชอบ
ชอบ
ชอบ
ใช
จริงเคาะ
จริงสรุปชอบจริง
่
เลย
ใช่ก็เลยเอาเลยเต็มที่
อืม อื
อืม
ม
ความเป็นมาของโครงการจะได้อะไรแบบอย่างนี้แหละค่ะ
โห ถูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรใหม่
ใหม่เกินครับ
เออ อ่ะเราชื่อโครงการเนี่ยมาจากไหนคะ
โห เอาง่ายๆคืออันเนี้ยก็ผ่านการคิดมาในระดับหนึ่งเพราะว่าทุกคนแบบตบตีกัน
อ่ะคือฉันว่าโครงการเนี่ยคือชื่อติดหูมากเลยนะแลนแดนซ์
ยังไง
อืม
สวิงคือจำง่ายติดหูมาจากไหนเนี่ย
ๆเฮ้ยทีมเราไงทีมเรา
ใช่ครับเออเพราะเนื่องจากธีมเราเนี่ยนะครับเออพวกเราเนี่ยแบบได้แบบเฮ้ย dance swing เนี่ยแบบการเต้นสวิงเนี่ยมันแบบ ทุกคนเราเห็นทุกคนก็ทำกันมาแล้วแต่พวกเราเนี่ยยังไม่เคยเห็นแบบ การที่แบบ แบบ dance swing เนี่ยแบบมีธีมเลย
อืม
พวกเราแบบเลยแบบเฮ้ยเราไปเห็นแบบ เรื่อง La La Land
ลาลาแลนใช่ใช่
ใช่ลาลาแลนแล้วทีเนี้ยเราก็เลยแบบ เอาเฮ้ยเราวิเคราะห์คิดแยกแยะมานั่งคุยกัน
อืม
นั่งดูนั่งดูกันจนแบบออกมาเป็นแบบ La La Land Dance Swing
อ๋
อืม
create มาก
อ
Create
ภูมิใจเพื่อนๆคิดมา
อ
อืม
นี่ก็แบบ
ืม
ดี
แต่เนี่ยฉันจะลุกขึ้นมา
อืม
dance แล้วค่ะเสียงก็คือ
อันนี้ก็แจ๊สนะคะ
ถูกค่ะ
อัน
หน้าแดน
จะสรุปขึ้นมา
นี้ก็แจ๊ส
มาก
dance แทนละอืม
อืม แล้วเราก็พูดเรื่องแบบสาระไปแล้วในเรื่องของการทำงานไปแล้ว
อืม
ขอเมาท์นิดนึงว่าแบบ วันงานหรือแบบในระหว่างการทำงานจนมาถึงแบบจนจบโครงการจนเสร็จสิ้นหมดแล้ว มีอะไรที่มันแบบ ยุบยิบหัวใจบ้างไหมแบบมีอะไรให้เมาบ้างไหม
วิ
เออ
มี คืออันเนี้ยต้องบอกเลยว่าอยากเมามากเรื่องนี้แบบไม่มีใครแล้วไม่มีใครแบบฟังเลยอ่ะอยากอยาก
น่าอยากเมา มากเลย อืมอืมอืม
งั้นเราต้องมา
พูดอ่ะ
อ่ะพูดพูดระบาย
ฟังพร้อมกับผู้
อ่ะอยาก
ระบายกัน
ชมทางบ้าน
อยากพูดอยากพูด
มามา
คืออันนี้คือแบบว่าดีใจมากที่มีพี่ๆจาก Academy Hop เป็น Academy ที่ มีการสอน swing dance ค่ะแล้วเขา
อ่
อ
ก็ส่งค
า
ืม
นมาเป็น
อุ๊ย
พี่คนหนึ่งพี่ท่านหนึ่งแล้วกันเนาะเขาออกมาเต้นข้างหน้าแล้วเรารู้สึกว่าหูพี่คนนี้ไม่ธรรมดาเขาไม่ใช่คนปกติแน่นอน
อืม
ยังไง
เขาไม่ใช่คนปกติเขาเต้น
มันแปลก
ทำไมคะเขายังไง
เขาเต้นเป็นเขาเต้นสวิงเป็นแล้วเราแบบเฮ้ยเขาคือใครอะไรเงี้ยพอจบงานปุ๊บ
ๆอ่า
เราก็แบบจัดของเก็บของเนาะขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกคนแล้วมีแบบคนเรียกมาว่าหัวหน้าโครงการอยู่ไหนเรียกมาเดี๋ยวนี้แบบเฮ้ย
ใจใจตกตะตุ่ม
ใจใจตกใจตกกลัวแบบโดนด่าอะไรอย่างนี้เปล่า
อืมอืม
สรุปไปปุ๊บเขาก็บอกว่าอันนี้หัวหน้าโครงการใช่ไหมคะบอกเขาใช่ค่ะทำไมล่ะคะเขาบอกว่าโครงการเราดีมากเขา
อ
อ
ชมซึ่งแบบ
ืม
ืม
ดีใจมากขอบคุณนะคะแล้วก็แบบเราก็ดีใจเขาก็ชมเรื่องแบบนักดนตรีเล่นดีมากแบบไปเอามาจากไหนเนี่ยคือแบบชอบมากๆแบบเขาเล่นดีอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ชมนักเต้นแบบว่าว่าเต้นดีมากมีโชว์นู่นนี่นั่นเขาชอบมากๆอะไรเงี้ยอันนี้รู้สึกเป็นเรื่องที่แบบภูมิใจ
จะดีจริง
ภูมิใจ
จนถึงทุกวันนี้ไม่มี
อืม
อืม
ทางลืมแน่นอนขอบคุณมากนะคะ ดีใจมาก
สุดยอดอ่ะ
เลิศอ่ะก็คือ
คือตื้นตันใจแทน
อันนี้เหมือนมีสปอนเซอร์นะเนี่ยคุณแม่
แอบแอบ
แอบ
แอบแอบเฉย
แอบแอบ
เฮ้ยแล้ว
อืม
น้องๆอยากทำได้
ฝั่งคุณกันน่ะ
ๆครับ
ฝั่งคุณกันนะคะมีแบบ
เรื่องที่อยากจะเมาบ้างไหม
มีเรื่องแบบนี้บ้างไหมมันต้องมีบ้างแหละเพราะคุณเมาส์แฟดอ่ะ
เหรอครับ
ถูก
แน่นอนว่ามี
อ่า
อ่า
คือจะบอกว่า สิ่งที่ภูมิใจแล้วรู้สึกแบบใจฟูในงานนี้ มันเป็นความแบบความที่เราแบบเราได้เห็นภาพเพื่อนๆที่แบบเรานั่งประชุมกันเนี่ยนั่งแบบทะเลาะกันบ้างตบตีกัน
อืม
อืม
บ้าง
อืม
เหวี่ยงฟัดกัดเหวี่ยง อะไรอย่างนี้แต่ว่าแบบโดยรวมออกมาแบบมันน่าพอใจมากครับแบบทุกคนก็ให้ความร่วมมือดีๆวันนั้นแล้วแบบมันทำให้แบบเฮ้ยแบบ
อืม
ทุกคนแบบ พยายามแบบทำให้งานมันออกมาดีแล้วมันมันดีจริงๆตามที่แบบคิดเอาไว้เลยก็เลยแบบ
อืม อืม
ใจฟูแบบแล้วก็แบบรู้สึกว่าเป็นแบบงานชิ้นเอกแบบในใจเลยที่แบบเฮ้ยเราจัดขึ้นมากันเองด้วยมันก็แบบน่าภูมิใจ
อืม อันนี้ถือว่าเป็นชิ้นแรกไหมคะที่จัดขึ้นมา
เป็นไม่ไม่ได้ชิ้นแรกครับแต่ว่าเป็นชิ้นที่แบบลงมือทำแบบด้วยตัวเองกันจริงๆที่แบบว่า
อ่า
ทุกคนแบบช่วยกันจริงๆ
อืม
ใช่
อืมแล้วมันออกมาดี
ดีมาก
เลยเป็นผลงานที่ประทับใจมาก
ตราตรึงอยู่
yes
ๆอื
ในใจ
ใช่ครับ
ม
อืม
เอาจริงๆเนื่องจากเราเนี่ยเรียนแบบธุรกิจดนตรีและบันเทิงใช่ไหม
อ่า
แน่นอนว่าแบบคนก็จะนึกว่าแบบ ธุรกิจดนตรีเบื้องหลังหรอหรืออะไรคิดบ้างไหมว่าแบบเฮ้ยวันถ้าเรามาเรียนอะคือเราจะได้มานั่งทำโครงการแบบเนี้ย
อืม เราเป็นโครงการที่แบบอาจจะทั้งเกี่ยวหรือว่าไม่เกี่ยวกับดนตรีก็ได้อย่างเงี้ยเคยคิดไหมคะ
เออ
คิดครับ ตอนแรกที่เข้ามาคิดว่าจะแบบแบบดนตรีเลยเราเป็นโห
เออ
อ๋อ
โปรดิวเซอร์ทำไฟนู่นนี่
เออ อะไรอย่างงี้
แต่แบบเฮ้ยมันไม่ได้แค่ดนตรีว่ะ
อืม
มันมีทั้งแบบลึกๆอื่นๆแบบที่เราไม่คิดว่าจะได้เรียนหรือแบบ
อืม
เฮ้ยไม่คิดว่า คณะนี้จะให้กับเราได้อย่างนี้เลยเหรอ
อืม
อืม
ซึ่งแบบการวางแผน พี อาร์ อันนี้สำคัญมากชอบชอบวิชาแบบวางแผน พี อาร์การคิดว่า
อืม
อืม
งบใช้เท่าไหร่ให้งบมาสิบล้าน
อืม
ใช้ยังไง
อืม
ให้ให้มันคุ้มค่ากับที่ได้มาแล้วผลประโยชน์ได้ดีที่สุดอะไรเงี้ย
อ
อืม
รู้สึกแบบ
ืม
เออมันมันดีจริงๆแบบแบบไม่
มันได้เอาไปใช้ต่อยอดได้อ่า
ถูกต้องครับแบบ ได้ใช้จริงๆแน่ๆอะไรอย่างงี้
อ
อืมื
ม
ก็เลยรู้สึกว้าว
แล้วแต่ละวิชาก็เอามาใช้ด้วยกันได้
ได้ครับเอามาใช้รวม
อืม
mix and match กันได้หมดเลย
อื
อืม
ตอนนี้ mix แล้วเหลือ
ม
match ครับ
อันไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราแบบฝากไปถึงคนที่ดูคลิปนี้หน่อยได้ไหมสำหรับแบบ
ค่ะ เอออาจจะเป็นแบบเด็ก
เออ
น้องๆที่อยากจะ
อืม
อยากมาเรียนเหมือนพี่ๆหรือผู้ปกครองที่ดูเป็นแนวทางการตัดสินใจให้เด็ก
ใช่ เด็กๆใช่
อยากจะฝากถึงน้องๆที่สนใจที่อยากจะเข้าเมฟหรือว่าสาขาธุรกิจดนตรีและบันเทิงของเรานะครับ ที่เนี่ยแบบมันก็ คือเราอาจจะแบบไม่ได้ไปดนตรีจ๋ามาก
ๆอ่า
แบบไม่ได้แบบไปเน้นดนตรีอะไรแต่ว่าถ้าเกิดน้องที่แบบมีใจรักในเส้นทางแบบเบื้องหลังดนตรี คือเราแบบสามารถแบบมาปรับใช้ปรับเปลี่ยนอะไรแบบที่เราเรียนนี้ได้หมดเลยครับ คือเอาตรงๆจะถามว่าโกหกโกหกไหมมันก็สนุกแต่ก็มีให้เครียดให้เครียดบ้าง
อืม
มัน สนุกครับถ้าเกิดชอบความท้าทายให้มาเรียนที่นี่เลยครับ
อืม
ค่ะจริงค่ะ เห็นด้วยมาก
ได้ฟังไหมครับ อ๋อฟังเนาะ
ฟังค่ะ <laughs> ฟังอยู่ค่ะแต่ว่าแบบมองกล้องเพราะว่าแบบเราละสายตาจากกล้องไม่ได้
อ่ามีความจิกกล้องนะ
อะไรแบบนี้
อื
อืม
อืมโอ้โ
ม
เฮ้ยเราเล่นหยอก
ห
อ่ะ
หยอกหยอกอ่ะแล้วอย่างคุณโบนัสล่ะคะอยากฝากอะไรถึงคนที่ดูอยู่บ้าง
อืมน้องกันพูดไปหมดแล้วเนาะ <laughs> พูดไม่รู้จะพูดอะไรเลย
เสริมเสริมเสริม
แย่
อ่ะเสริมหน่อยว่าเรื่องการทำงานแล้วกันเนาะถ้าได้มาเรียนที่นี่เนี่ยแน่นอนว่าเราจะได้ต้องทำงานจริงแน่นอนแล้วก็
อืม
จะได้ทำงานกับเพื่อนๆเยอะมากๆแล้วก็จะได้ทำงานกลุ่มเยอะมากก็ อยากให้ทุกคนแบบที่ชอบทำงานเกี่ยวกับทางด้านแบบทำงานเป็นกลุ่มทำงานเป็นทีมเนี่ยก็เข้ามาเรียนที่นี่ได้รู้สึกว่า
อ่า
จะได้มิตรภาพจากเพื่อนๆไปเยอะมากแน่นอนแล้วก็ถ้าใครแบบ
อืม
สนใจ ในด้านธุรกิจก็เรียนได้เหมือนกันก็
เพราะว่าเราสอน
อืม
ถูกต้อง
ให้ทำแบบ
ใช่
เราสอนให้ทำทุกอย่าง
ยันแผนธุรกิจอะค่ะ
ถูกต้อง
ใช่ถูกต้อง
อ่ะ
ถูก
ให้เราคิดคนเอง
แต่ว่า อันเนี้ยคือมี อี พี แรกที่ไปสัมภาษณ์มาพี่ที่ทำอีเวนต์เขาบอกว่างานอีเวนต์อะคืองานกรรมกร แต่พวกคุณก็จัดอีเวนต์เนี่ยเชื่อไหมคะว่ามันเป็นงานกรรมกรจริงๆ
เชื่อครับ
เชื่อค่ะ ค่อนข้างเชื่อเลยเรื่องแบบนี้เชื่อหมดใจเลย
เชื่อหมดใจ
อืม
คือธุรกิจดนตรีนี่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นดนตรีอย่างเดียวนะ
อ่า
คือมันครอบคลุมหมดเลย
ใช่ทำตั้งแต่แบบเอกสารเริ่มต้น
ถูก
ยันจัดงานเอง
ยันจัดงาน
ก็คือไม่ใช่อีเวนต์แน่นอน
ใช่ประสานงานก็ประสานงานเองทุกอย่างทำเองหมดเลย
ใช่ ไม่ใช่อีเวนต์แน่นอนเพราะว่ามันทำทุกอย่างหมดเลย
ทำทุกอย่าง มันก็จะแอบเยอะไปนิดนึงแต่ก็วันนี้ก็คือได้ความรู้แล้วก็ได้สาระมากๆใช
อ่า เออแล้วก็แบบจากเพื่อนรุ่นเดียวกันที่แบบจัดงานแล้วประสบค่วามสำเร็จอะเธอ
ขอตบมือให้เลยอ่ะคือ
ค่ะขอบคุณพระศรีรัตนตรัย
สุดยอดจริง ไม่ใช่
อ๋อเขามีท่าประจำกลุ่ม
เขามีท่า แล้ว
แล้วเราจะทำไงดี
เออ นี่
นี่ค่ะ
อืม
นี่คือท่าเรา
สูเมพทอค่ะ
เนื้อทอง
มีจะบอกว่ามีคนแซวว่าท่าเราเหมือนปอบ
อ่ะ
คือมีไส้
ใคร ใครเป็นคนท
คือคนที่อยู่หลังกล้องพูดมา มันมีไส้ปอบนะคะ มันคือสุเมปอกากูนปี้
ำใช่ค่ะอาจจะไม่เหมือนปอบแต่เหมือนเป็ดอันเนี้ย
เออเหมือนเป็ด
อืม
แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ขอลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็ติดตามเราได้ในช่องทางอื่นเช่น Instagram ของทางสุเมธศิลปากรหรือว่าเป็น Facebook ของคณะ ศิลปากรมิวสิกแล้วก็ของเอกสุเมธศิลปากรด้วยนะคะ
ใช่สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วทีนี้เราก็ ยังไงดี
อ่ะหยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัน
โอเค
สัมภาษณ์อยู่โนรา เออสัมภาษณ์สยามอยู่ว่าไง ครับ
ละเมอสยาม โอ้ย
สแกนกับโน้ตเลยก็ได้
คือรู้
หรือว่ามันมีแอปสแกนอยู่
รู้เลยว่าเป็นคนใต้อ่ะ
อันนี้เบื้องหลังมีไฮซีน
เบื้องหลังอืม
ด้วยที่เราแบบอาจจะพลาดในเรื่องการที่เราเช็คว่าจุดไหนเนี่ยเสียบไฟได้บ้างมันเลยทำให้เกิด การที่แบบเฮ้ยจุดจ่ายไฟเนี่ย <laughs> ไม่พอ เอาใหม่ไหม
เหมือนเสียงช้างเอราวัณ
อืม
อ่ะแล้วก็กลุ่ม ไอการ
กูปกติ
ก็กลุ่มหลันละแลเนี่ยเป็นการจัดกิจกรรมแบบออนไลน์ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้มันก็ต้องมีปัจจัยภายนอกที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับโครงการเราอยากรู้ว่าสิ่งไหนที่เป็นอุปสรรคที่สุดคะ
อุปสรรคในงานใช่ไหมครับก็มีมีครับมีนิด
ใช่ค่ะ
ข้างๆกูขำไม่เลิก
กี่เทค
สิบสิบล้านเทกว่านั้นไม่หยุด
เหี้ย โอเค
กลัวหยุดขำไม่แล้วกลัวทุกคน
กูไม่ถามละมึงตอบเลย
โอเค
มองหน้าอีโบแล้วตลกอ่ะ
ถ้าเกิด ในยอด engage ใช่ไหมครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ยังไง ตอบโจทย์ยังไง
คุณต้องตอบดิฉันค่ะ
ตอบโจทย์ยังไง
มึงต้องถาม
อันนี้โทษนะคะ
ตอบจะยังไง
ตอบโจทย์ไหม
คำพูดมากมายความหมายโตโน่
อันนี้คือเราคุยเรื่องสาระไปแล้วคุยเรื่องงานไปแล้วขอ
สาหร่าย
ขอเฮ้ยจะพูดสักทำไมล่ะนี่ นี่ก็ชอบ swing
อ๋อสวิงอ๋อ
dance
อ๋อ
ใช
นี่นี่นี่ก็ชอบสวิงนะครับ
่
swing
แดน
อ่
dance
นี่ก็ชอบสวิงนะคะ
า
สวิงอะไรครับ
สวิงแดน
อ๋อ
อ่านี่ก็ชอบสวิงนะคะ
สวิงอะไรครับ
สวิง
อ๋อ
อ่า
แดน
มันจะมีสักคนที่แบบ หลุดปะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
อ๋อ
เพราะเราสวิง
นะครับ
แดน
swing dance
เพราะนี่คือลันลาแลน
อืม
แดน
dance swing ครับ
แดนสวิง
เอ้ยดีเนาะ
เฮ้ยคือดีอ่ะ
เออ
เราคงกัน
ขายขายเก่ง